สวัสดีครับทุกคนอยู่ที่บ้านเจเล็กอีกแล้วนะครับเจเล็กสวัสดีครับ
สัตว์วีดับนะคะ
รอบนี้เป็นหิ้วยำรอบที่9นะครับทุกคน
ใช่ น้ำยำซีฟู้ด แยกบิเดี๋ยวเอาบิมาปลาร้าเพิ่มนะเอาเป็นปลาร้าเพิ่ม
อันนี้ซีออริจิกับน้ำยำปลาร้าใช่ไหมแม่
ใช่แล้วก็
และก็ข้างหลังคือน้ำยำแยกพริกถูกไหมครับ
ถั่วต้มนะคะ
ฟุกเคยเข้าใจผิดนะนึกว่าแม่เปลี่ยนน้ำยำนะฮะนึกว่าแม่เปลี่ยนน้ำตาลนะ
ไม่ค่ะ
ว่าทำไมเอ๊ะทำไมน้ำตาลแม่สีใสนะครับ
มันใส่จังใช่ไหมค่ะ
ใช่แล้ว3ขวดนี้180นะฮะ
อ่า
<laughs> ขวดละ60 บาทนะครับทุกคน
ใช่ลูก
ค่าส่งฟรีเอ้ยค่าส่งไม่ฟรีค่าส่งลูกค้าเดี๋ยวฟุกจะบอกให้ละค่าส่งเท่าไหร่นะฮะแต่ค่าหิ้วฟุกไม่เอาเลยนะครับสำหรับค่าน้ำยำอะนะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวระหว่างแม่ทำนู่นทำนี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าแม่เตรียมวัตถุดิบอะไรไว้บ้างนะครับสำหรับวันนี้เนาะ อันนี้นะฮะทุกคนก็จะเป็นของบินคุณนิสาชนนะ
ใช่
และ FC หลายๆท่านก็อาจจะเคยได้ยินชื่อนี้บ่อยๆนะครับว่าสั่งติดแทบทุกรอบเลยนะลูกค้า VIP เลยแหละคนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
นี่นะฮะ
ค่ะ
ถ้า VIP เนี่ยแม่ชอบมีของติดไม้ติดมือไปแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าที่ลงท้ายด้วย VIP นะฮะ
คือ ค่ะ แล้วท่านใดอย่าน้อยใจนะคะว่า เอ๊ะ ต้องทำยังไงถึงจะวีและต้องทำยังไงถึงจะไม่วี
ครับ
วีทุกท่านละค่ะ
อ่า
พอซื้อเราครั้งแรกก็ยังไม่ได้เป็นลูกค้าประจำเราพอซื้อสองครั้งปุ๊บก็จะเริ่มมาเป็นลูกค้าประจำพอ 3 4 5อัพวีทุกคนค่ะ
อ่า อ่า ใช่ครับพอครั้งที่4อัพเนี่ยเรียบร้อยนะลูกค้า
นะ ค่ะ
VIP แน่นอนนะฮะเตรียมเลยแม่มีของแถมติดมือไปแน่นอนนะฮะ
ค่ะแล้วก็
แล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่าฝากความคิดถึงนะครับ
ใช่ ค่ะ แล้วก็ถ้าไม่มีคำว่าวีเลยนะคะ
ครับ
ถ้าทีแรกธรรมดาแล้วมาวี
อืม
แล้วก็คุณหายไปเลยไม่วีก็ดิฉันก็คงต้องมีรถมารับดังวีวอวีวอนะ
<laughs> นี่ เพิ่งเห็นปูม้าดองน้ำปลา
ใช่
อันนี้กล่องเท่าไหร่นะฮะแม่
200ลูก3ตัว
อืม
ตัวกลางๆไม่ตัวใหญ่เลยตัว
ครับ 200 300 400ทำให้ได้หมดใช่ไหมแม่
2,000ก็ทำได้ค่ะ
<laughs>
ท่านใดที่สั่งยำยกตู้นะคะ
ครับแม่
ดิฉันมีหอยชักตีนมาหาซื้อมาใส่ให้คุณด้วย
หอยอะไรนะแม่
หอยชักตีนขอโทษนะคะ
อ๋อ
เอาไปทาน
อันนี้คือเขาเรียกแบบนี้เลยใช่ไหม
ค่ะแล้วก็ไปเอาไม้จิ้มฟันแคะเนี่ยเอาออกมาทาน
อ๋อ
แล้วแม่ปวดไหมอะ
หอยคัดตีนนะฮะภาษาชาว
นะ
แล้วแม่ปวดไหมคะ
บ้าน
บางครั้งก็ปวด
อันนี้ภาษาชาวบ้านหอยคัดตีนใช่ไหมแม่สุภาพขึ้นมานิดหนึ่งก็หอยคัดเท้าถูกไหม
หอย ถูกแต่ว่าอันนี้ชื่อเขาจริงๆหอยชักตีนนะคะเจ๊ไม่ใช่
<laughs> อ๋ อ
นะเจ๊เล็กลองซื้อมาเจออะไรถ้าไปตลาดเองก็ซื้อมาให้คุณทานนี่แหละ
อืม เออ ทีแรกนึกว่าแม่หยิบอันนี้มาให้นะสะไอหอยเนี่ยหอยสังทองอะแม่
เอา คล้ายแล้วก็ไอเนี่ยพี่โฟก เอาไปใส่ ในยำนะเนี่ยแม่ยังไม่ได้ตั้งเมนูแม่ไม่ค่อยตั้งเยอะหรอกเหนื่อยยอมรับ
<laughs> อืม
แม่เอาไปใส่ ไปใส่ในเซ็ต ยำยกร้าน
อืม
คือยำยกร้าน
ลวกจิ้มปิ้งย่างได้หมดใช่ไหมแม่หอยตัวเนี้ย
น่าจะอร่อย
อืม
นะคุณนิสาชนน่าจะเลยอยากลองชิมนะ
หรือก็คือถ้าใครไม่ได้สั่งที่แม่นะฮะลองไปหาซื้อนะแล้วสั่งน้ำยำซีฟู้ดแม่ไปก็ได้นะ น้ำยำซีฟู้ดแม่ก็มีหลายรูปแบบเลยนะฮะมี 4-5 อย่างเฉพาะซีฟู้ดอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีเยอะเลย
ค่ะ
ซีฟู้ดบิซีฟู้ดล้าซีฟู้ดอ้นสีนะฮะซีฟู้ด original ซีฟู้ดปลาร้าได้ทั้งหมดนะซีฟู้ดพริกเผาก็มีนะฮะ
ใช่ค่ะ <laughs> อันนี้วาซาบินะคะ
เห็นไหม อันนี้ก็ที่ฟุกบอกนี่คือคร่าวๆนะครับก็คือไม่ใช่ทั้งหมดนะ
ใช่ ใช่
สำหรับสายซีฟู้ดเนี่ยคือโอเคเลยของร้านแม่นะฮะและบอกเลยของแม่เนี่ย พุทธคริสต์อิสลามทานได้หมดนะครับ
ได้หมดจริงค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะว่าแม่จะใส่รสดงรสดีอะไรเนี่ยไม่มีนะฮะเพราะของแม่ที่เท่าที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็นของทะเลทั้งหมดนะครับ เครื่องปรุงอะไรต่างๆเนี่ยชูรสแม่ใส่จริงชูรสแม่มี ชูรสเนี่ยแม่มีแน่นอนครับแต่ถ้าใครไม่ทานระบุมาได้ แม่ก็จะทำแยกให้นะครับ
ได้หมดแล้วค่ะ ถ้าดิฉันไม่พร้อมนะคะดิฉันจะหยุดร้านไปเลย
อืม อืม
ดิฉันจะไปบริการคุณจะดูแลคุณปุ๊บสติสตังต้องมาปัญญาต้องครบนะคะ
อืม ใช่ครับ
บางครั้งก็แอบเกิน
<laughs> จะเตรียมของมาขายทีหนึ่งเนาะเราก็ต้องเตรียมพร้อมใช่ไหมฮะแม่
<laughs> นะ
อืมอันนี้คือของผู้ใด
คุณนิสาชน
อืมคือแถมไปให้เลยนะฮะ
ไม่พอบอกดิฉันนะคะ คุณนิสาชน request มา
อืม นี่วาซาบิถุงนี้นะฮะเอาไปเลยนะฮะ
แต่ดิฉันไม่ใส่ขี้เหนียวไม่ใส่ขี้เหนียวนะคะ
อื
ไหนนาไป
ม อุ้ยแม่นี่คือของพี่นิสาชนหมดเลยเหรอ
ใช่ลูกจ๋า
อืม
จ้า
นี่นะฮะ
หม่อมนั้นนะคะ950 บาท
อืมทั้งหมดนี่950 บาทนะฮะรอน้อยหน่ายมาแพ็คลงถุงนะครับ
นี่ ไงพบเนื้อคู่แล้ว
อืม
โหยังไงก็ต้องแอบสงสัย
แล้วก็ เหมือน เสียงเราอ้างได้ยินมาว่าแม่มีเมนูใหม่เหรอ
ใช่
เมนูอะไรอ่ะ
ทะเลดอง
อืมทะเลดองเริ่มต้นที่เท่าไหร่อ่ะแม่
อ่า ก็บางอย่างก็เขาก็เริ่มต้นจาก300อยู่แล้ว
อืม
มันก็
สมมติถ้า300เนี่ยแม่ได้ลูกค้าได้อะไรบ้างครับแม่
300 คือปูไข่ มา300คือปูไข่ถ้าคุณอยากได้รวมๆกุ้ง
อ๋อ 300คือปูไข่
แครงปูม้าอะไรเงี้ยจะได้จับเซตละ300ก็ได้ แต่
อืม
ว่าจะประเมินราคา เดี๋ยวให้ประเมินออกมาแล้วก็เขียนเมนูก่อนนะคะว่าจะตั้งอยู่ประมาณ
อ๋อครับ
300ได้อะไรบ้าง
อืม
500ได้อะไรบ้าง
อืม
1,000ได้อะไรบ้าง
ก็มีอยู่ประมาณสามราคาเนาะ300 500 1,000นะครับ
นะคะ ประมาณนั้น นะคะแต่ถ้าแบบว่าระห่ำ
อ่า
ดิฉันกล้าตั้งเมนูบ้าระห่ำ
ครับแม่
ถ้าคุณกล้าสั่งบ้าระห่ำ
อ่ะฮะ
นะถ้าดิฉัน จะประเมินราคาเป็นแบบหลายๆพันอัพมานี่หาปึงเลยค่ะ
อืม
เพราะดิฉันตั้งใจว่าจะสร้างโปรโมชั่นว่า
ครับแม่
สมมติคุณสั่งเลดอง 3,000
อืม
เอาไปฟรีเลย แซลมอน ถ้าช่วงเทศกาลอาจจะใจถึงให้ครึ่งกิโล
อื
แต่ถ้าว่าเป็นธรรมดาทั่วไปคุณสั่งสัก
ม
3,000 เราก็เจียดแบ่งกำไรกันเจ๊เล็กอาจจะแถมคุณไป200
อืม
บาท
อ๋อ
นะ
แต่เปิดเผยมาแล้วนะเปิดเผยมาแล้วได้อย่างแรกเลยคือแซลมอนนะฮะแม่เปิดเผยมาแล้ว
แบ่งปันกันนะคะ จ้าจ้า
<laughs> วัตถุดิบชิ้นแรกนะฮะ ก็คือ
ใจมาใจไป
ถ้าใครใจถึงสั่งนะฮะเซต3,000เป็นของทะเลดองนะฮะ
ค่ะ แต่ไม่ใจถึงก็สั่งได้เพราะบางครั้งพี่ปุ๊กแม่เอ่ยอยู่เสมอ
อ่า ใช่ อืม
แม่รักทุกท่านเงินในกระเป๋าแต่ละคนไม่เท่ากัน
อ่า
ดิฉันคุณ request กับคุณซันมาเลยค่ะคุณอยากได้อะไรนะคะดิฉันยินดีให้บริการทุกท่าน
อืม อ่า
จากใจเลยนะคะ
ครับ
นะ
แล้วก็ถ้าใครสั่งเนี่ยแม่ก็อาจจะแถมไปให้200นะฮะอ่า อืมเฮ้ยบอกเลยเซตเนี้ยก็คือโอเคนะก็คือของแม่เขามีอะไรอะกระเทียมโทนนะฮะก็คือปุ๊บทานแล้วคือมันไม่เหม็นนะ
จ้า หอมหอม
มันไม่เหม็นกระเทียมเลย
น้อยหนาดูกล่องเล็กมาดิ
คือโอเคเลยแหละ อันนี้คือสองกล่องนี้คือ400 บาทถูกไหมแม่เป็นหมึกไข่ใช่ไหมฮะแม่หมึกไข่นะฮะไข่แมงดาแล้วก็ไข่ปูนะครับ
จ้าจ้า จ้า แมงดาเน้นมาครึ่งตัว 180
อืมเป็นแมงดาครึ่งตัว
180กับไข่ปลาร้อยก็28
อืม
28ดิฉันเอา ปลาหมึกไข่ไซส์ตัวมันมีรุ่น120 105 200 25ดิฉันก็เอารุ่นประมาณ150ให้คุณนะ
ครับแม่
ก็หยวนไปเป็น400
อืม งั้นเดี๋ยวแม่ทำนู่นทำนี่นะฮะเรามาดูวัตถุดิบกันดีกว่านะฮะฟุกค้างไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะ
นะใช่เลย
<laughs> นี่นะฮะทุกคนชิ้นแรกเลยก็จะเป็นก้ามปูนะครับยกกล่องนี่420นะ
จ้ะ420พร้อมยำ45อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
420 200 100สั่งได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีเป็นกุ้งสดนะครับ
จ้า อ่า ใช่ค่ะ
ต่อด้วยแซลมอนนะแซลมอนนี่คือเริ่มต้นที่100 150 200หรือยกกล่องคือครึ่งกิโลนะครับ450
ค่ะกล่องนี้ 200
บาทนะ
จ้า
อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับเป็นถุงแพ็คเนี่ยแพ็คละ100นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นไข่ปลานะครับ
ค่ะ
อาจจะมัวๆนิดหนึ่งนะฮะเพราะมันอยู่ในตู้นะฮะทุกคน
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นไข่ปูนะครับ เป็นไข่ปูม้าเนาะอ๋อนี่หลังร้านของแม่ก็จะมีเป็นปูม้านะครับ
ลูกอยู่ช่องไหนอ่ะ
วันนี้ยังสดอยู่เลย ดูนะฮะ ไข่อ่ะ
ค่ะ
นี่ทุกคน ดูความใสนะฮะ ไข่แดงนะครับ อ๋อกล้ามปูอยู่นี่ด้วยแล้วก็เป็นหอยนางรม กุ้งสุกนะฮะ ไข่แมงดานะครับ
จ้า
อันนี้ในกล่องรู้สึกจะเป็นอ๋อหอยแครง
นะ ใช่ค่ะเนี่ย นะคะ
นี่นะฮะโอ้นี่ยังสดอยู่เลยเนี่ยยังแดงอยู่เลย
เยอะเยอะ
อันนี้ก็
อ๋อเอามานี่ค่ะ
คร่าวๆนะฮะหน้าร้านหลังร้านนะครับ อ๋อนี่ทุกคนหมึกมาแล้วนะฮะ
อ่า
แม่เผื่อใครไม่เชื่อว่าใหญ่จริงนะฮะแม่เทียบกับมือให้ดูหน่อย
คุณดูข้อมือดิฉันนะคะ
อันนี้ข้อมือเจ๊เล็กนะฮะ
อันนี้ไซส์200นะคะ
อันนี้คือไซส์ 200นะฮะ
คุณดูข้อมือดิฉัน อันนี้ไซส์120นะคะ
อ๋อนี่ไซส์120
ค่ะ
โอ้นี่แม่ในตัวเท่ากันเลยอะต่างกันแค่ความยาวอย่างเดียวเองไง
ใช่แล้วดิฉันจะบอกคุณให้
โอ้โหแม่
เอากล้องมา อย่าว่าดิฉันห่วงกินเลยนะคะ แม่ค้าก็แถมปลาหมึกกะเพรามาให้ดิฉันตัวไข่ทะลักดิฉันยังเอาเก็บไว้ทานกันนาน
<laughs> โอ้ฟุกุทำไมตัวนี้มันมองเป่งๆแม่อ๋อเป็นหมึกกระเพรานะฮะ
ค่ะ เนี่ยพี่ตุ๊กดู
ตัวใหญ่มาก
แล้ว ดีใจค่ะที่ว่าหมดเดือนหงายแล้วเข้าของเลี้ยง
โอ้แม่แล้วกล่องนู้นคืออะไร
กุ้งกุลาดำลูก
อ๋อเป็นกุ้งกุลาดำนะฮะ
อบเกลือ อันนั้นนะกล่องนั้นนะคะ
อ๋อ ครับ
ของคุณ ลูกค้าสั่งมานะคะ
อ๋อ
ตอนนั้นแม่บอกให้ลูกบอกลูกค้าว่า7-8 ตัวโล
ครับแม่
750 บาทพร้อมอบพร้อมน้ำจิ้ม
ครับแม่
แม่จะบอกลูกให้แม่ไปชั่งแล้วมันได้9 ตัว
โอ้โหได้ถึง9ตัวเลยนะฮะ
ค่ะเนี่ยเป็นไงคะ นะ สำหรับท่านที่โหยหาปลาหมึกไข่กันนะเนี่ยมีเจ้าของทั้งหมดนะคะ
อ๋อมีเจ้าของหมดแล้ว
อันนี้พอจะเล็กอบเกลือไว้แล้ว
โอ้โหนี่นะฮะ
นะ เขาจะพ้นน้ำหน่อยเขาจะแก้มแอบช้ำหน่อย
อืม
ธรรมชาติกุ้งทะเลนะคะเนี่ยนะ
เป็นกุ้งกุลาดำใช่ไหมแม่
จะ กุลาดำทะเลนะคะ
กุลาดำทะเลนะฮะหรือที่เขาเรียกกันก็คือลายเสือใช่ไหมแม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ทุกท่านทำความเข้าใจใหม่
อืม
ลายเสือจะตัวเหลืองๆขาวๆ
อ๋อลายเสือจะออกเหลืองๆขาว
กุลาดำจะเป็นเขียวแดง
ๆอืมอ๋อความรู้ใหม่เลยนะฮะ
นะ ใช่โอ้ยเดี๋ยวค่ะ
สำหรับดูนะแล้วเป็นกุ้งทะเลใช่ไหมฮะแม่เป็นเหมือนกุ้งทะเลเหมือนทำเหมือนพวกแชบ๊วยแบบพวกเลี้ยงไม่ได้พวกเนี้ยใช่ไหมแม่
หา ทะเลทั้ง ชื่อนี้มีทั้งเลี้ยง
อืม
ทั้งทะเล แต่ส่วนใหญ่เลี้ยงจะไม่มีลายเสือ
อ๋อ อ๋อครับแม่
เลี้ยงจะมีกุลาดำกับ กุ้งขาวกุ้งชีแท้ทั่วไป
อืม
ทะเลจะมีแชบ๊วย
อืม
มีลายเสือ
อือฮึ
มีกุลาดำทะเล
อืม
ส่วนกุ้งก้ามกรามส่วนใหญ่จะเป็นกุ้งแม่น้ำนะฮะแจกืแจงให้ฟัง
อ ม ครับ
โอคับก็อร่อยโอคับกุ้งทะเล
อ๋อ อ๋อ
ทำไปทำอบเกลือนะอย่างนี้แต่ไม่ค่อยมีค่ะ
หายากใช่ไหมแม่
ไม่ค่อยมี
นี่นะฮะทุกคนก็จะเป็นวัตถุดิบคร่าวๆของรอบนี้นะครับทุกคนแล้วก็กุ้งเนี่ยรอบหน้าไม่มั่นใจว่ามีไหมนะเพราะว่ามันไม่แน่ไม่นอนนะครับถ้าเป็นวัตถุดิบพวกเนี้ย
มาลองหอยแครง กุ้งอะไรนะ ส่วนใหญ่ก็มีโอกาสได้แต่คุณแจ้งดิฉันมานะเนาะเดี๋ยวดิฉันจะไปหาของให้
อืม แม่สามารถสืบเสาะหาได้ใช่ไหมฮะ
ดิฉันเป็นลูกสาวแม่ค้ากุ้งในอดีต
<laughs> อ๋อ ใช
ปัจ่จุบันพี่สาวดิฉันค้าขายของทะเลเป็นบางอย่าง
อืมครับ
คุณแม่ดิฉันพักผ่อนแล้วแล้วดิฉันก็แยกย้ายออกมามีครอบครัวกัน
อืม อ๋อครับแม่
แต่ว่า ดิฉันพอได้มีความกว้างขวางเรื่องของทะเลกับอยู่
อืม อืม
นะฮะ
อ่า
เทศกาลงานบุญงานบวชใครอยากได้ของสดๆที่คุณอยากเอาไปทำเองอ่ะ
ครับ
ดิฉันทำหิ้วเนี่ยแหละค่ะคุณสั่งดิฉันมาเนิ่นๆ
อืม
เดี๋ยวจะหาให้ไปแบบไม่เสียชื่อเลย
อ่าฮะ
นะ
อันนี้แล้วกุ้งนี่คือราคาตายตัวเลยไหมฮะแม่
ไม่ตายของทะ
อยู่ ไม่ตายเนาะอ๋อมันอยู่ที่รอบด้วยว่าอยู่ที่ว่าช่วงใช่ไหมฮะแม่
ทำ มันเป็นอย่างนี้น้องฟลุ๊ก
ครับ
คำว่าของทะเลอะราคาจะผิดเพี้ยนกันก็เล็กก็น้อยแต่ไม่มีคำว่าตายตัว
อืม อือฮึ อืม
มันมีหน้าลมหาของยากมันคล้ายๆปูม้าเอยอะไรเอยเนี่ย
อ๋อมันก็เหมือนแบบว่ามีช่วงหายากกับช่วงหาง่ายใช่ไหมแม่
ใช่มันมีช่วงล้นมันมีช่วงไม่ล้นแต่ล้นยังไงของทะเลก็ไม่มีราคาลงง่าย
อืม ราคาตกยากใช่ไหมแม่
ตกยาก กุ้งเลี้ยงอาจจะตกพักหนึ่งตกพรวดไปสัก30
อืม อือฮึ
โล30 40แต่เลี้ยงไม่ค่อยลง
อืม อ๋อครับ
จ้ะเพราะ เอ้ยแต่กุ้งทะเลไม่ค่อยลงเพราะใครๆก็
อือฮึ
ชอบทานของทะเลกันนะฮะ
อาใช่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่เลยนะครับทุกคนสำหรับเรื่องกุ้งนะครับอืมแล้วตอนนี้แม่รับหิ้วรอบต่อไปแม่เปิดเลยแม่เปิดเลยไหมครับ
โอเค เปิดเลยสิลูก
อืมเปิดเลยนะครับเป็นรับหิ้วรอบที่10นะครับ
นะ จ้ะ จ้ะ
ระบบเหมือนเดิมใช่ไหมแม่ปิดวันเสาร์
ใช่
ปิดวันเสาร์นะครับเคลียร์บิลวันอาทิตย์นะวันจันทร์แม่เริ่มยำและวันอังคารเริ่มส่งนะครับอาจจะถึงลูกค้าวันพุธหรือพฤหัสนะฮะไม่ต้องกลัวว่าของเสียนะเพราะฟุกส่งไปกับรถทำความเย็นนะฮะรถ
ค่ะ ค่ะควบคุม
ของจะอยู่ในตู้ทำความเย็นตลอดนะครับ
รถควบคุมความเย็นพี่โฟลก
อ่า ใช่เป็นรถควบคุมความเย็นนะฮะ
นะ จ้ะ
รู้สึกว่าอุณหภูมิจะอยู่ประมาณ-1หรือ0องศาเนี่ยถ้าฟุกจำไม่ผิดนะ
จ้ะ
-2 -3เลยแหละก็คือข้างในเนี่ยเป็นเหมือนตู้ฟิตเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าของเสียนะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ก็คือกติกาการหิ้วนะฮะทุกคนง่ายๆนะครับทักมาพร้อมชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับแล้วก็รายละเอียดยำนะว่าลูกค้าต้องการยำชนิดไหนอะไรยังไงนะฮะเซตไหนเนาะพร้อมระบุรสชาตินะครับแล้วก็ระบุมาด้วยนะฮะว่าปลาร้าไม่ปลาร้า
ค่ะ
ชูรสไม่ชูรสนะฮะ
ใช่
รบกวนระบุมาให้นิดหนึ่งนะครับ
จ้ะ
และพวกจะแจ้งราคาหิ้วนะฮะราคาจัดส่งให้นะครับ
อือฮึ
แต่ค่าจะส่งเนี่ยคือเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะเริ่มต้นที่170นะครับนอกจากนี้นะเริ่มต้นที่ 220 บาทนะฮะทุกคนอยู่ที่ปริมาณและจำนวนยำที่ลูกค้าสั่งด้วยนะครับ แล้วก็นะฮะทุกคน ใครที่สั่งหิ้วยำมารอบนี้นะฮะก็คือรอบที่9เนี่ยอย่างที่แม่ได้ประกาศไปในคลิปที่แล้วนะ <laughs> ก็คือ
แอบลืมสบอนนะ
กำไรของแม่ส่วนหนึ่งแม่จะนำมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิดนะครับโดยที่แม่จะออกไปแจกเป็นของเนาะตอนนี้เรายังไม่ทราบว่าคืออะไรนะฮะแต่คร่าวๆมาแล้วว่าแม่สั่งพี่เซฟทุกคนอาจจะจำพี่เซฟได้นะเราไม่เจอกันนานแล้วนะฮะ
ค่ะ
แม่สั่งพี่เซฟไปเยอะอยู่นะฮะ
ก็
ยังไม่ฟุกยังไม่บอกจำนวนนะครับเดี๋ยวเราจะได้รู้จำนวนกันตอนที่เราไปแจกแล้วนะ
ค่ะ อยู่ในความเหมาะสมแล้วค่ะนะคะ
ใช่ครับ
เรามีแล้วก็แบ่งปันกันไป
ครับก็ต้องขอบคุณลูกค้ารอบนี้ด้วยนะครับที่ช่วยกันอุดหนุนเนาะ ก็ถือว่า
ค่ะ
ลูกค้าได้นี่เนาะแม่เนาะสมทบทุนในการช่วยเหลือนะครับผู้ประสบภัยโควิดรอบนี้นะครับเพราะ
แบ่งบุญกันสมทบทุน ค่ะ
เท่าที่ทุกคนได้ข่าวอยู่แล้วเนาะว่ารอบนี้คือหนักหนาสาหัสมาก
แค่คุณสั่งดิฉันก็คือสมทบทุนนะคะ
เป็นทุกที่เลย ใช่ครับ
ไม่ หัวจิตหัวใจผู้หญิงคนนี้ไม่เคยคิดจะเปิดบริจาครู้ว่า คุณก็มีความยินดีช่วยเหลือดิฉันแต่ดิฉันไม่รบกวนนะคะ
ครับ
ดิฉัน
อืม
ตั้งเป้าไว้ว่า ดิฉันตั้งเป้าไว้เลยนะคะว่า ถ้าดิฉันจะมาขอรับบริจาคจริงๆนะคะ
ครับแม่
ถ้า น้อยหน่าเขาชอบหนุ่มๆแล้วเราจะไปขอหนุ่ม
<laughs>
สั
ต้องเป็นเรื่องที่ดีแน่นอนนะฮะ
กเป็นหลักล้านเงี้ยค่ะถ้าเงินเราขาดสัก
<laughs>
ประมาณ 2,000 บาทเราอาจจะเปิดรับบริจาคเนี้ย
อ๋อ ถ้าอันนั้นต้องวงเล็บด้วยนะฮะแม่ FC น้อยหน่านะฮะ
ใช่ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะยุคใหม่นะคะเป็นคุณแม่ใจต้องถึง ถ้าหนุ่มมาชอบลูกสาวเรานานๆแล้วเขาไม่มาขอนะคะเดี๋ยวเราไปขอเองนะคะ
<laughs>
<laughs> น่าบอกอะไรของแม่
อ่า หมดยุคแล้วนะฮะ
<laughs> เราอยากผู้ชายเข้ามาคบเราเราอย่าไปทำให้เขาเสื่อมเสีย
<laughs> อ่า
นะคะ <laughs> น้อยหน่าหัวเราะ
<laughs> มีคนถอนหายใจ
นะคะ นะคะฝากถึงหนุ่มบางสะพานด้วยนะคะให้เวลา5
<laughs> อ๋อ
ปี
บางสะพานหรือบ้านกูดแม่
เด็กบ้านกรูด
<laughs>
นะ ท่านใดคิดจะเปิด
อ๋อบ้านกูดหนองปองนะฮะมีคนระบุมาด้วยนะฮะ
จะ ท่านใดจะเปิดวาร์ปน้อยหนาก็แถวบ้านกรูดหนุ่มๆหล่อมากนะคะ
อ่า ฟุกไม่บอกนะฮะว่าแฟนชื่ออะไรนะฮะแต่ไป search เอานะฮะ Facebook น้อยหนานะฮะนงรักผู้งามนะฮะ
คล้ายๆถ้าจำไม่ผิดชื่อ
<laughs> ไปค้นหาเอาเนาะเปิดไปก็เจอเลยนะครับ
คล้ายๆจำไม่ผิดจะชื่อน้องไข่มุกนะคะ
อืม <laughs> อา ก็โอเคครับทุกคนคลิปนี้ฟุกเองก็ไม่ขอยุ่งแม่แล้วนะฮะแล้วก็ต้องขออนุโมทนาบุญสำหรับลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับทุกคนที่ช่วยกันอุดหนุนเราเนาะให้เราได้ เหมือนเราได้ช่วยสมทบทุนในการช่วยเหลือผู้คนนะครับผู้คนที่ลำบากนะครับลำบากได้รับผลกระทบหนักๆนะครับเพราะตอนนี้กิจการหลายหลายกิจการก็ปิดตัวลงไปแล้วเนาะ
ค่ะ เห็นแล้ว
อืมใช่ครับ
เห็นแล้ว สงสารจับใจ
อืมใช่ครับ
บางที ไม่ค่อยอยากเปิดทีวีดูนะคะ
ครับ
เห็นแล้วน้ำตาลจะไหล
ใช่เพราะหลายๆคนแบบน้ำตาตกเลยเนาะ
แล้วเรา
คือแบบสาหัสบางคนแบบเจ็บมาเป็นเดือนเลยอะ บางคนเจ็บนี่คือหมายถึงว่าผลกระทบเนาะโดนผลกระทบมาแบบ2-3เดือนนะครับ เขาเรียกว่าทุนหายกำไรหดเลยแหละ เนาะ
โอ้โห ดิฉันเคยเข้าถึงค่ะอารมณ์ชักหน้าไม่ถึงหลังอะนะ
อืม
เราทราบว่าทุกๆท่านน่ะ ต้องเจอแน่นอนเจอมากเจอน้อย
ครับ
การเลี้ยงลูกน้องเหมือนกัน
อืม
ต้องเสียใจต้องร้องไห้ที่ไม่สามารถ ดูแลลูกน้องได้ต้องปล่อยลูกน้องไป
ใช่ครับ ตัวอย่างเช่นแบบบางร้านเนาะ
จ้ะ
เราปกติเราทำงานเนี่ยเราเป็นลูกพี่เราต้องเลี้ยงลูกน้องอยู่ประมาณ7-8ชีวิตเนาะ แล้วลูกน้องเราก็ต้องมีภาระอยู่แล้วนะครับพอ
ใช่จริง
โดนฤทธิ์โควิดเข้าไปนะครับลูกน้องเราจะอยู่ยังไงเนาะ
อาจจะจุนเจือไปได้ช่วง
ใช่ครับ
แต่ถ้าเรามันไม่ได้มีเงินถุงเงินถัง
อืม
มันสุดท้ายก็ต้องบอกลูกน้องแล้วก็ต้องเสียใจทั้งสองฝ่าย
ใช่ครับ
คุณก็รักเราไม่อยากไปจากเรา แต่เราก็ดูแลคุณไม่ได้ตัวเราก็แทบแย่อย่างเงี้ย
ใช่ครับ อืม คำว่าลูกพี่ลูกน้องเนี่ยก็คือบางที่อยู่กันเป็นพี่น้องอยู่กันเป็นครอบครัวเลยนะบางกิจการนะครับ
อ่าฮะ
อืม
จ้ะน้อยนาอันนี้จ้ะ
ก็โอเคครับฟูเองก็ต้องขอลาและฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด
น้ำยำซี
Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ช่องฟุกกันด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้ใครที่อยากมาทานยำร้านเจเล็กนะเจเล็กไม่ได้เปิดขายหน้าร้านนะครับแต่ลองทักมาได้ว่าตรงกับวันที่แม่หิ้วยำไหมส่วนมากจะเป็นวันอังคารนะครับทุกวันอังคารเลยแหละที่ ไม่ใช่ทุกวันอังคารทุกวันจันทร์ที่แม่จะยำนะครับ ก็คือทักมาได้เลยนะทักมาที่น้อยหน่าหรือพี่ซันก็ได้นะครับฟุกลืมไปว่าวันอังคารเนี่ยเราส่งนะฮะ
ปล่อยไก่อะ ปล่อยไก่
หลุด หลงวันแน่ <laughs> แล้วก็กติกาการหิ้วยำนะครับหิ้วยำรอบที่10เนี่ยคือเปิดแล้วนะครับทักมาพร้อมที่อยู่เบอร์โทรนะครับพร้อมระบุมาว่าต้องการยำเซตไหนนะฮะ
อ่าฮะ
ระบุรสชาติด้วยนะฮะเปรี้ยวหวานเค็มนะฮะระบุมาได้ชูรสไม่ชูรสปลาร้าไม่ปลาร้านะครับก็คือทักมาได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมที่อยู่นะฟุกจะพร้อมระบุให้เลยว่าลูกค้าต้อง มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้างอะไรยังไงนะฮะทุกคน ก็คลิปนี้ฟุกก็มีเท่านี้นะครับแล้วก็สำหรับแม่แม่มีอะไรจะฝากถึง FC ไหมครับ
นี่เดี๋ยวแม่จะอวยพร FC หน่อยนะ
ครับ
เดี๋ยวเจ๊เล็กจะขออวยพรให้แฟนคลับทุกๆท่านที่สั่งในรอบนี้ นะคะหรือ หลายๆรอบที่สั่งมาเจ๊เล็กขออนุโมทนาบุญให้ทุกท่านนะคะ ที่สั่งมารอบนี้และรอบก่อนๆขอให้คุณนะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตที่ช่วยอุดหนุนดิฉันให้ดิฉันน่ะได้เจียดกำไรไปแบ่งปันนะคะ ดิฉันพยายามจะเป็นคนดีต่อสังคมแล้วคุณจุนเจือดิฉัน พรใดที่ดิฉัน อวยพรให้คุณขอให้คุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่าได้มีโรคมีภัยไข้เจ็บนะคะขอให้เจริญรุ่งเรืองกันทั่วหน้านะคะขอบพระคุณค่ะ ไม่รู้จะพูดอะไร
<laughs> ก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน
บางทีพูดไม่ ค่ะบางทีนึกไม่ออกนะ
ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับลาไว้เพียงเท่านี้นะครับเจ๊เล็กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ